สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ สิบแปด ตุลาคมนะครับผม วันนี้นะครับก็คัดมาฝากกัน สอง คู่ด้วยกันนะครับว่าจะเป็น หนึ่ง คู่ใน อ่าบุนเดสลีกาและอีกหนึ่งคู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผม อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมใน เยอรมันนะครับ ไปดูทีมใหญ่นะครับอย่าง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่อย่างซังเปาลีนะครับผม ดอร์ทมุนด์ปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ มี สิบ คะแนนจาก หก เกม ซึ่งตามหลังจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกอยู่ สี่ คะแนนนะครับ ส่วน ซังเปาลีน้องใหม่ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะมีแค่ สี่ คะแนนนะครับจาก หก เกมก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จุดที่เป็นปัญหาเลยก็คือเรื่องของเกมรับนะครับ เพราะว่าเสียประตู พักหลังนี่ก็คือค่อนข้างเยอะนะครับ ค่าเฉลี่ยต่อเกมนะในการเสียคือ สอง ประตูต่อหนึ่งนัดนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องไปเยือนดอร์ทมุนด์ที่ต้องบอกว่า เหนือกว่าทุกด้านนะครับ ทั้งเรื่องของชื่อชั้นทีมคุณภาพนักเตะ แล้วก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเล่นในบ้านได้ดีด้วยนะครับ ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านมา ในเกมลีกนะครับ ชนะมาติดต่อกัน ห้า เกมรวดเลยนะครับ ฟอร์มค่อนข้างดีแล้วก็ยิงการันตีเลยว่า สอง ประตูมีอย่างน้อยต่อหนึ่งเกมนะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าโอกาสเก็บสามแต้มเนี่ยมีสูงเลยนะครับผม แต่ว่า จุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นที่หลายๆคนไปเล่นทีมชาติมาแล้วก็อาจจะมีอาการล้าสะสมมานะครับ ก็เชื่อว่าเกมนี้อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวช่วง ใกล้ๆมานี้ก็จะมีเกมสำคัญนะ ก็คือสัปดาห์หน้ามีแชมเปี้ยนส์ลีกต้องไปเยือนมาดริดด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะเล่นแบบเกมเก็บแรงไว้นะครับ อาจจะ เล่นแบบเน้นผลมากกว่าเพื่อรักษาฟอร์ม แล้วก็รักษาเรื่องของความฟิตของนักเตะนะครับ ก่อนจะถึงเกมสำคัญ ผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดให้คาดเดาจริงๆ สกอร์ที่ออกมาก็อาจจะแค่เฉือนๆนะครับ น่าจะยิงไม่ขาดนะครับ เพราะว่าทางซามารีเองพักมาเต็มๆนักเตะส่วนใหญ่ก็คืออยู่กับสโมสรไม่ได้ไปไหน ก็เชื่อว่าเกมนี้เนี่ย อาจจะสู้แบบเต็มที่ได้ผมเชื่อว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะชนะได้ง่ายมากมายนักนะครับ เชื่อว่าเกมนี้อาจจะแค่เฉือนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูบิ๊กแมตช์ในฝรั่งเศสครับ เป็นเกมระหว่างโมนาโกกับลิวนะครับ สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นสองทีมดังของฝรั่งเศสนะครับ มีคุณภาพทีมชื่อชั้นที่อยู่ในระดับเดียวกัน แน่นอนว่าเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยมันก็น่าจะออกได้ทุกหน้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ใครมีความเด็ดขาดมากกว่ากันนะครับ ซึ่งโมนาโกต้องบอกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจัดจ้านนะในเรื่องของเกมรุกที่ การสร้างโอกาสที่มากมายแล้วก็การจบสกอร์ที่ค่อนข้างเฉียบคมนะครับพวกเขามีสถิติที่ดีมากๆในการยิงประตูในปีนี้นะครับต้องบอกว่า อ่าคือปีนี้โมนาโก ถ้าดูจากทุกรายการนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ สิบเกมเข้าไปแล้วนะครับชนะไปถึงแปดเกมเสมอสองไม่แพ้ใครและทุกเกมที่ลงเล่นเนี่ยสิบนัดมีถึงแปดเกมที่ยิงได้อย่างต่ำสองประตูนะครับส่วนลิวก็ผลงานดีนะครับแต่ว่าจุดเด่นอาจจะเป็นเรื่องของเกมรับและความเหนียวแน่น เรื่องของเกมสวนกลับก็ถือว่าวางผลได้นะครับเพราะว่าเกมนี้จริงๆเป็นเกมใหญ่นะครับโอกาสเปิดได้ทุกหน้านะครับจะออกหน้าเสมอก็ได้หรือเป็นลิวก็ได้หรือโมนาโกก็ได้ แต่ถ้าเกิดถามผมผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าต้องเลือก สักหนึ่งทีมที่น่าเชียร์น่าติดตามมองว่าวันนี้ยังมองว่าโมนาโกภาษีดีกว่าตรงที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็เกมรุกค่อนข้างวางผลได้ผมเชื่อว่าเกมนี้โมนาโกอาจจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อย่างน้อยสกอร์ผมคิดว่าอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ สรุปสองคู่ในวันนี้นะครับที่เก็บมาฝากกันในเรื่องของทัศนะนะครับก็จะมี ผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์วันนี้ก็เจอน้องใหม่ที่อาจจะต่างกันเยอะในเรื่องของชื่อชั้นแต่ว่า ด้วยความที่เตะเกมกลางสัปดาห์มาแล้วก็มีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่ผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเล่นแบบเน้นผลและเก็บแรงเอาไว้นะครับน่าจะชนะแบบเฉือนๆส่วนอีกคู่หนึ่งผมคิดว่าโมนาโกน่าจะเฉือนลิวได้เป็นอย่างน้อยหนึ่งลูกนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับในเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์ในทุกๆวันนะครับส่วนตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ